ช่วงอร่อยยกนิ้วกับชาตรามือ อร่อยยกนิ้วกับชาตรามือครับวันนี้ผมนิกเล่งหงครับพาทุกท่านมารู้จักกับอีกนี่ครับหนึ่งสถานที่แลนด์มาร์คที่พวกคนต้องมานั่นเองครับก็อีกหนึ่งสาขาของชาตรามือนั่นเองครับนั่นก็คือนี่เลยฮะสาขาสีลมคอมเพล็กซ์ตั้งอยู่ชั้น G นะฮะเขาเนี่ยย้ายมาจากด้านบนครับปกติแล้วอยู่ที่ชั้นสี่นะตอนนี้ย้ายมาอยู่ที่ชั้น G เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยสาขานี้นะครับเขาเปิดให้บริการนะฮะตั้งแต่ สิบโมงครึ่งจนถึงสองทุ่มครับใครที่อยู่แถวนี้นะหรือว่าผ่านมาแถวนี้นะฮะก็แวะมา enjoy กับชาตรามือได้นะครับแน่นอนว่าพูดถึงชาตรามือเนี่ยทุกท่านเนี่ยจะนึกถึงชาไทยหอมๆอยู่แล้วแต่นอกจากชาไทยนะครับตอนนี้เนี่ยทางชาตรามือครับเขามีเมนูเครื่องดื่มเนี่ยอีกเพียบเลยทุกท่านไม่ว่าจะเป็นชาเขียวชากุหลาบโกโก้หรือเมนูสำหรับสายสุขภาพเนี่ยชาตรามือเขาก็มีครบเลยนะครับและแน่นอนครับว่าบิ้วกันมาขนาดนี้แล้วนะฮะเพราะว่าทางชาตรามือเนี่ยเขามีเครื่องดื่มโฮจิฉะแก๊งนั่นเองครับต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเมนูนี้เนี่ยของชาตรามือเป็นเมนู seasonal มาก่อนครับแต่ตอนนี้ครับกลายเป็นเมนูประจำไปแล้วทุกท่านให้บริการทุกสาขาเลยนะครับวันนี้เนี่ยนิกแนะนำเมนูในแก๊งนี้ครับถึงสามเมนูด้วยกันวันนี้เนี่ยอร่อยยกนิ้วกับชาตรามือครับขอยกนิ้วให้กับเมนูนี้เลยฮะชานมโฮจิฉะนั่นเอง อืมมีความหอมแล้วก็มีความหวานโอ้โหครบถ้วนมากๆเลยนะครับแต่ที่อยากบอกอีกนึงด้วยความที่โฮจิฉะเขาเนี่ยเขามีการคั่วมาแบบหอมๆด้วยสูตรพิเศษของชาตรามือก็เลยทำให้มีความหอมที่เป็นเอกลักษณ์ครับและมีความกลมกล่อมแบบสุดๆไปเลยไม่เหมือนใครลองมาทานดูนะมันจะมีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์แล้วก็มีความหอมที่เป็นเอกลักษณ์เช่นเดียวกันนะครับฝากไว้เลยนะครับยังไม่หมดฮะไปกันที่เมนูที่สองครับเมนูโฮจิฉะลาเต้นั่นเองนะฮะนี่ แล้วก็ที่สำคัญครับอันนี้นี่จำได้นะเขาเรียกว่ามุกมรกตครับผมนี่หนุบหนับนั่นเอง อืมความแตกต่างระหว่างสองแก้วนี้นะฮะก็คือแก้วแรกเนี่ยจะมีความเข้มข้นของชามากกว่านะครับส่วนแก้วนี้เนี่ยจะมีคำว่าลาเต้เข้ามาก็คือเพิ่มตัวของครีมของนมเข้ามานะฮะทำให้เมนูนี้เนี่ยจะมีความหวาน drop ลงมานิดนึงแล้วก็มีกลิ่นที่ drop ลงมานิดนึงแต่ว่าจะเพิ่มกลิ่นอายของนมสดเข้ามานั่นเองนะจ๊ะปิดท้ายด้วยนี่แหละครับเมนูชานมโฮจิฉะวีแกนนั่นเองครับผม อืมเมนูนี้นะครับด้านในเนี่ยก็จะมีชาโฮจิฉะครับกับนมข้าวโอ๊ตนั่นเองรสเข้มข้นต้องบอกได้เลยว่าทุกคนควรมาลองนะครับสำหรับสายวีแกนนะฮะหรือว่าแพ้แลคโตสก็ แนะนำครับผม นี่เลย ชานมโฮจิฉะวีแกนนั่นเอง มุกบุกของตัวนี้เนี่ยเขามีใส่มานะครับ ก็จะแตกต่างจากมุกมรกตที่ว่ามันจะมีความหนึบแล้วก็กัดและจะเด้งเหมือนเยลลี่นั่นเองนะ แต่ว่าถ้าเป็นมรกตเนี่ยก็จะมีความหนึบหนึบเข้ามาหน่อยหนึ่งนะฮะนี่แหละครับคือรสชาติทั้งหมดของโฮจิฉะแก๊งครับผม ที่เด็ดของสาขานี้เลยครับ ที่ไม่เหมือนสาขาอื่น แล้วก็มีแค่ไม่กี่สาขานั่นก็คือที่นี่เนี่ยเขามี soft serve ขายด้วยนะจ๊ะ ใครที่อยากลิ้มลองนะครับ ความดีงามของแก๊งชาโฮจิชาครับ ก็สามารถมาลิ้มลองกันได้นะครับ ที่หน้าร้านชาตรามือกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ สาขาทั่วประเทศไทยครับ หรือสาขาที่นิกพามาแนะนำวันนี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งสาขาย่านสีลมนั่นเองครับ ร้านชาตรามือเนี่ยมีสาขาสีลมคอมเพล็กซ์ชั้น G นะฮะที่วันนี้นิกพามา แล้วก็ยังมีอยู่ในย่านนี้อีกมากมาย ไปติดตามกันได้เลยนะ สาขานี้เปิดให้บริการทุกวันครับ ตั้งแต่ สิบโมงครึ่งถึง สองทุ่มนั่นเองครับ ขาดไม่ได้เลยครับ เครื่องดื่มที่บอกได้เลยว่าฮิวใจนิกสุดๆเลยนะครับ นี่เลยฮะ ชาเขียวกรีนทีนั่นเองครับผมโอ้โห เป็นเมนูชาเขียวครับที่มีความกลมกล่อมอร่อยครับ ดื่มแล้วสดชื่นครับ ชาเขียวกรีนทีมีทั้งแบบกระป๋องชนิดถุงซองเยื่อ ห้าสิบ ซองครับ แล้วก็ชนิดถุง สองร้อย กรัมนะฮะ ชนิดกระป๋องกลมครับ สองร้อยยี่สิบ กรัม เหมาะสำหรับชงเครื่องดื่มชาเขียวกรีนทีแบบใสครับ หรือชงเมนูชากับผลไม้ต่างๆ ก็ได้เช่นเดียวกันครับ ก็สามารถให้รสชาติที่เข้มข้นเข้ากับน้ำผลไม้ได้เป็นอย่างดีครับผม สามารถหาซื้อได้ที่หน้าร้านชาตรามือกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ สาขาทั่วประเทศไทยนะครับ Shopee Lazada search ว่าชาตรามือ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ ไลน์ แอดครับแอดชาตรามือครับ และอีกหนึ่งผู้ใหญ่ใจดีครับ ขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรครับ มีแบบสูตร original แล้วก็สูตรขิงผง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีน้ำตาลนะครับ สามารถหาซื้อดื่มได้ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทย แผนกชากาแฟครับ Shopee Lazada search ว่า Herbal House Underscore Official สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมพูดคุยกันได้นะครับ ที่ ไลน์ แอด แอด Herbal House ครับ และอีกหนึ่งช่องทางใหม่ของเรา TikTok search ว่า Herbal House ครับ แล้วสัปดาห์หน้ากลับมาติดตามกันต่อนะครับ ว่าผมนิกเล่งหงจะพาไปอร่อยยกนิ้วกับชาตรามือที่ไหนกันต่อ เจอกันสัปดาห์หน้านะครับ